สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
อั๋น ภูวนาท โพสต์เจ็บผ่านมากว่า 5 ปี เห็นอะไรพัฒนาแล้วบ้าง อะไรที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่ควร พิธีกรมากความสามารถอย่างอั๋น ภูวนาท ก็ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ตลอด อย่างล่าสุดอั๋นได้โพสต์ข้อความเก่าเมื่อครั้งปี 2015 ถึงประเด็นปัญหาบ้านเมืองที่ไม่ปรองดองกันสักที จนปัจจุบันกำลังจะเข้าปี 2021 แล้วยังเหมือนเดิม โดยอั๋นเผยว่าผมเขียนไว้ตั้งแต่ 2015 จนกำลังจะ 2021 ก็ยังเหมือนเดิมเห็นอะไรพัฒนาในประเทศนี้บ้าง นอกจากแบนพอร์นฮับ แต่ไม่จับผับปิดเกินเวลาบ่อนที่อยู่หน้าสถานีตำรวจ ไปตรวจแผงลอตเตอรี่ที่ไหนก็ไม่เคยเจอใครขายเกินราคา หรือปล่อยให้สภาผัวเมียพี่น้องเป็นของปกติ เรื่องเล็กๆนี่ขยันทำ เรื่องใหญ่ๆไม่เห็นเคลื่อนที่ จ่ายประกันสังคมมาทั้งชีวิตแต่ถึงเวลาจะเสียชีวิต เพราะโควิดดูแลได้แค่ 3 เดือนหรอจ๊ะ ไม่ใช่คนเอาแต่บ่นว่าถ้าเห็นเรื่องดีๆพี่ชมจริงๆ และไม่ได้โกรธเรื่องพรฮับนะเพราะเว็บอื่นยังมีอีกเพียบ แค่เสียดายที่ซื้อพรีเมียมไปแล้ว อ้าว เอ๊ะ ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาถูกอกถูกใจคอมเมนต์กันสนั่น ต่างถกเถียงปัญหากันเพียบ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีทั้งคนที่เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยนั่นเอง